สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ปุ๋ยสิพามาเฮ็ดขนมถั่วแปบจ้า ขนมถั่วแปบก็จะเป็นที่ฮู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ อีกอย่างก็เป็นขนมที่ให้คุณค่าทางโภชนาการสูงนำจ้า วัตถุดิบที่ใช้ก็ใช้น้อยแฮงนะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยจ้า ปุ๋ยจะแช่เมล็ดถั่วเขียวเอาไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็เอามานึ่งให้สุกจ้า ปุ๋ยจะบ่ได้บอกนะคะว่าเฮ็ดปริมาณกี่กรัมค่ะ ลองกะปริมาณเอาเบิ่งนะคะ ถ้ามีคนกินหลายก็เฮ็ดหลายๆ ได้เลยจ้า ที่สำคัญต้องมีเนื้อบักพร้าวหลายนำนะคะ หลังจากที่นึ่งถั่วเหลืองสุกแล้วจ้า ปุ๋ยก็สินึ่งบักพร้าวต่อเลยนะคะ นึ่งประมาณ 5 นาทีจ้า พอบักพร้าวสุกแล้วก็ยกลงนะคะ โรยเกลือประมาณ 1 ช้อนชาจ้าทุกคน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๋ยก็จะคั่วงาต่อเลยนะคะ พองาสุกแล้วก็พักให้เย็นนะคะ กลับมาที่ถั่วเหลืองของเฮาจ้า ปุ๋ยจะแบ่งถั่วเหลืองเป็นสองส่วนนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเอาไปคลุกกับเนื้อบักพร้าวแบบนี้เลยนะคะ เนื้อบักพร้าวของเฮาก็จะมีรสเค็มเพียงแค่อย่างเดียวเลยจ้าทุกคน เสร็จแล้วปุ๋ยก็จะไปนวดแป้งจ้า เป็นแป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำเปล่านะคะ ทยอยใส่น้ำไปเรื่อยๆ เนาะจ้า นวดจนเนื้อเนียนนะคะ พอแป้งเนื้อเนียนแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปปุ๋ยก็สิต้มแป้งจ้าพี่น้อง ปุ๋ยจะแบ่งแป้งเป็นก้อนกลมๆ นะคะ แล้วก็บีบให้แบนๆ แบบนี้จ้า มักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็เฮ็ดตามที่เจ้าของมักได้เลยนะคะ ปุ๋ยสิเฮ็ดประมาณนี้จ้า ต้มในน้ำเดือดนะคะ พอเฮาใส่แป้งลงไปแล้วแป้งเขาจะจมเนาะจ้า สักพักหนึ่งนะคะ พอแป้งเขาสุกเขาก็จะลอยโตขึ้นมาแบบนี้จ้า ปุ๋ยก็จะใส่ตะแกรงเนาะจ้า ตักออกนะคะ แล้วก็ไปพักในน้ำเย็นธรรมดานะคะ เพื่อบ่ให้แป้งมันติดกันจ้า ต้มต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแป้งที่เฮานวดไว้เบิดนะคะ เสร็จแล้วปุ๋ยก็สิเอาแป้งที่เฮาต้มสุกแล้วนะคะ มาคลุกกับถั่วเหลืองเนาะจ้า จักสิเอิ้นว่าถั่วเหลืองหรือถั่วเขียวนะคะ ที่จริงเป็นถั่วเขียวจ้า แต่ว่าเม็ดสีเหลืองเนาะจ้า คนก็สิมักเอิ้นว่าถั่วเหลืองนะคะ ก็สิมาคลุกกับถั่วเหลืองแบบนี้ แล้วก็บีบๆๆ เนาะค่ะ เสร็จแล้วก็โรยด้วยบักพร้าวอีกรอบหนึ่งนะคะ ปุ๋ยก็จะเฮ็ดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแป้งที่ปุ๋ยต้มมาเบิดนะคะ ยิ่งเราใส่เนื้อมะพร้าวเยอะเท่าไหร่ยิ่งอร่อยจ้าทุกคน นี่นะคะ ปุ๋ยก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้า เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นจั่งใดแน่ เป็นตาแซ่บบ่นี่นะคะ บัดทีนี้กลับมาที่งาขาวคั่วของเฮานะคะ ปุ๋ยก็สิใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แบบนี้นะคะ เวลากินจ้า เฮาก็สิเอาน้ำตาลงาของเฮามาโรยบนขนมถั่วแปบเนาะจ้า รสชาติมันก็สิไปตัดกับรสเค็มของบักพร้าวเฮาพอดีนะคะ ปุ๋ยจะบอกว่ารสชาติพอดีพอดีจ้า กลมกล่อมเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาไปก่อนเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามปุ๋ยนำแน่เด้อ